การสร้างสามขา การแบ่งสามขาเป็นสามส่วน ผมจะสอนวิธีการ
สามขานะครับสามขาเนี้ยมันซื้อแท่นกลึงมาไม่มีเราก็เลยจะสร้างสามขา แต่วิธีเราจะแบ่งสามขาเนี่ยให้มันเท่ากันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแบ่งด้วย วงเวียนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะสอนฮะ ข้างล่างนะเราสร้างวงเวียนก่อน วงเวียนเนี่ยง่ายๆวงเวียนที่เราทำมานะเราก็วงเวียนไป เพื่อจะแบ่งให้ ให้มันเป็นสามขาให้ได้นะเสร็จแล้วเราก็จิ้มขอบตรงไหนก็ได้ขอบนะ ขอบนะ จิ้มขอบนะมันก็จะผ่าศูนย์กลางนี่แหละเนี่ยวนไปเงี้ย นะอ้าวผ่าอีกแล้ว นะเนี่ย โอเคนะเนี่ยอยู่เงี้ย นะ เสร็จแล้วก็มาจิ้มมันตรงนี้เนี่ยตรงรอยต่อมันตรงเนี้ย เพื่อทำให้ออกไปสามมุมเนี่ยนะ ฟื้บวนไป อ้าว นะครับวนไปเงี้ย ไหนสร้างมุมนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ยเราก็แบ่งเป็นสามมุมได้ละสามมุมเท่ากันเลยนะ เราก็สร้างสามขาสามมุมให้มันดันเท่ากันมาได้จับได้นะครับ ผลออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับสามขาเพื่อเราหามุมเพื่อเพื่อเราจะจับ จับแท่น กลึงแล้วสร้างสามขากัน โอเคนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วให้ดูแต่หลักการแบ่งเป็นประมาณนี้นะครับอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยวงเวียนสร้างเองนะครับแล้วก็สร้างเราจะแบ่งให้มันสามมุมได้ยังไง ด้วยหลักการวงเวียนอันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด สั่นกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้วก็เอางานตัวเนี้ยไปทาบที่เราวาดเมื่อกี้แล้วก็วางน็อตวางอะไรให้มันตรงนะตรงจากที่เราวาดแต่แล้วก็เชื่อมเลยแล้วก็ขึ้นมาใส่บนเนี้ยครับเป็นประมาณนี้ครับ ครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับ